ก็สลามยามเช้านะครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนนะมา ดูกันว่านะครับข้อดีข้อเสียนะครับของการไว้ และตัดทิ้งกิ่งต่ำนะทุกคน ก็พามาดูข้อดีก่อนนะครับการ ตัดกิ่งต่ำทิ้งนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไป ด้านในทรงพุ่มได้นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าเราตัดกิ่งต่ำนะทุกคนก็ แดดลม สามารถเข้าถึงนะครับ ได้นะครับแล้วก็เราก็ทำงานง่ายนะครับโดยเฉพาะ ช่วงเวลาที่มี ฝนตกนะหรือว่าฤดูฝนนะครับก็ จะช่วย ลด ความชื้นนะครับ ในต้นได้นะครับทุกคน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราตัดกิ่งต่ำทิ้งนะครับก็ เป็นการป้องกันนะครับเป็นการลดพวกแมลงนะพวกเชื้อราต่างๆนะที่อาจเกิดขึ้นได้นะทุกคน อ่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะผมก็จะ ตัดนะครับกิ่งต่ำทิ้งหมดเลยนะเพื่อทำให้ต้นโล่งโปร่ง ลมแสงเข้าได้ดีนะทุกคน อ่านี่นะครับถ้าเกิดว่าใคร นะครับไม่อยากไว้กิ่งต่ำนะครับก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับทุกคน อ่ะลองมาดูบ้างนะครับถ้าเกิดว่า เราอยากไว้กิ่งต่ำนะครับทุกคนนี่นะครับอีกต้นหนึ่งนะนี่ก็เป็นต้นของ พี่ชายนะครับทุกคนก็ทุเรียนก็เติบโตได้ดีนะครับทุกคน ใบใหญ่ใบเขียวเข้มเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า ไว้กิ่งต่ำนะครับทุกคน ก็อย่างแรกเลยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเราอยากเข้าไปนะครับก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้านล่างนะครับ โคนต้นเนี่ยก็จะมีหญ้า รกทึบเลยนะครับทุกคนอ่า ถ้าเกิดว่าเราไว้ กิ่งต่ำนะครับแล้วก็ไม่ตัดหญ้าเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยนะว่า กิ่งเนี่ยก็จะเรี่ยดินนะครับติดดินเลยนะครับทุกคน ก็อาจจะมีเรื่องของ แมลงนะครับทุกคนเพลี้ยนะครับทุกคนเนี่ยครับ อ่าก็มีเพลี้ยไก่แจ้นะครับกำลัง กินใบอยู่นะครับทุกคน อ่า การไว้กิ่งต่ำนะครับก็ ทำให้ต้นนะครับมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับทุกคนก็ พามาเปรียบเทียบกันดูนะว่าจะไว้กิ่งต่ำนะหรือว่า ตัดทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับแล้วก็ เก็บความชื้นเก็บลูกนะครับทุกคน ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับระหว่าง ตัดกิ่งต่ำนะครับหรือว่าเก็บกิ่งต่ำไว้นะครับทุกคนฝากกันด้วยนะครับทุกคน